หลังจากที่เราเห็นว่าชาเขาเป็นเสื้อผ้าอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วใช่ไหม
ตู้เสื้อผ้า นี่คุณคะไอ้ไอ้กล่องด้านนอกเนี่ยเพิ่งมาเห็นว่าเขามีรอยปรุ
กล่อง
ซึ่งถ้าเผื่อว่าเรามาลองคิดดูนะ อันเนี้ยต้องเป็นประตูตู้ แน่ๆ นี่ไง นี่นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตทำยังไงไม่ให้มันขาดเนาะตึ๊ด
อืม เปิดฝาประตูตู้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้กรรไกรได้ไหมอ่ะ เพราะว่ากลัวว่า
น่าจะ safe สุดน่าจะ safe สุด
ใช่ กลัวว่ามันจะขาดนะ ขอโทษนะ
อ๋อมันมีรอยปรุนี่
มันมีรอยปรุ อืม
นี่ทำให้คิดถึงตอนสมัยเด็กๆรุ่นเก่าๆนะ
แต่ว่า เวลาเล่น
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเสื้อผ้านะ
เสื้อผ้า แต่นี้ก็ทำเป็นตุ๊กตาชา
อืม
ใส่ชา
เป็นตู้เสื้อผ้าคิดดู น่ารักค่ะ
เดี๋ยวรอคุณตุ้มใส่ก็เห็นบอกว่าชาในนี้เนี่ยมีชาพีชชาลิ้นจี่ชาอู่ลงต่างๆเออ
ชามะนาวอืม
ที่มันอยู่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะ
ก็คือแต่ละ
อืม
อยากกิน
แต่ละเสื้อผ้ามันก็คือเป็นแต่ละรสเออ่
ชิ้นหนึ่งใช แต่ละรส
คิดว่าตัวสีเขียวน่าจะเป็นมะนาวปะ
ก็สวยดี
<laughs>
เออ ถุงชาก็ดีไซน์ดีมาก เดี๋ยวต่อไปคงจะเห็นเจ้าอื่นๆทำตามกันมา
แล้วก็ราคาไม่ถึงสามร้อยบาทไทยครับ
อืม
อืม
แพ็คหนึ่งเนี่ยไม่ถึงสามร้อยบาทไทย
ครับ
อืม
เนี่ยเห็นไหมประตูตู้
ได้ชาสิบถุง
อื
อืม
ม
เอ๊ะไม่กล้าตัดจนถึงสุดท้ายอ่ะอ่ะอุ๊ย อุ๊ยโอ้โห นี่ ขนาดสุดท้ายนะ
อืม
มันไม่ใช่แบบแข็ง นี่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  พับพับพับ นี่ มีรอยหยักด้วยค่ะ
อืม
คือมีความละเอียดจนสุดท้ายเลยอ่ะ
เป็นของเล่น
มันไม่ใช่แบบ
ทำแบบญี่ปุ่นเลย
โอ้ยนี่ไง นี่นี่นี่เขามีรอยของเขาแบบนี้
อืม
นี่
ใช่ปกติแล้วเราเราจะนึกถึงแพคเกจจิ้งดีเราจะนึกถึงญี่ปุ่นนะ
พับนิดนึง
เออ
นี่เขาสู้ไง
สู้กัน
ขอโทษนะคะ
โอ้โห
ตู้ก็จะต้องใส่ลงไปแบบนี้ พอดีไหมคะ มันต้องพอดี นี่ แทนแทนแทน ปึ๊บ
เนี่ยปิดแล้วเปิดปิดแล้วเปิด
ใส่ลงไป แล้วก็
ปิด
อย่างนี้
ปิดประตูตู้
นี่ ปิดประตูตู้จะกินชาเมื่อไหร่ก็มาเปิดประตูตู้
เสร็จแล้วพอจะทานก็
ปึ๊บ
เลือกเสื้อผ้า
เลือกเอานะคะ เลือกเสื้อผ้าที่คุณชอบค่ะ
น่ารักมากครับ
น่ารักอ่ะ นี่ดูสิ มีขอบด้วย มันดีไซน์จริงๆนะเนี่ย